มันเป็นเรื่องที่ผ่านผ่านไปแล้วเลยไม่ได้สนใจมากครับผม ถ้าสำหรับเรื่องงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยครับ ก็รู้สึกว่าคืองานทุกอย่างก็ปกติมากๆ
อัปเดตผลงานนะคะตอนนี้เห็นติดเทรนด์ทวิตเรื่อยๆเลยสำหรับผลงาน
อ่า
ของเราในช่วงนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ ก็ล่าสุดนะครับผมเพลง Spaceman ครับก็เป็นเพลงที่ produce แล้วก็ written by Hon เลยครับผมก็ได้ Hon เนี่ยเป็นเป็นวงของประเทศอังกฤษครับก็มาช่วยทั้งแต่งมาช่วยคุมร้อง แล้วก็มีส่วนร่วมใน เอ็ม วี ด้วยครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ติดตาม เอ็ม วี ในวันที่ สิบเจ็ด นี้ด้วยครับผมก็เพลงปล่อยแล้วทาง iTunes Store ครับแล้วก็ สิบเจ็ด นี้ก็จะปล่อยทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับผมก็ฝากเพลง Spaceman ด้วยนะครับทุกคน
อ่ะกับการร่วมงานกับเกาหลีค่ะล่าสุดเนาะมีการโชว์ผลงานของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ทางเกาหลีเนี่ยเลือกเลือกผมไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ทางเขาเนี่ยเลือกผมไปครับก็เลยต้องซ้อมแล้วก็ต้องบอกว่า ลงทุนกับการทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าทำตัววิดีโอคลิปส่งไปนะครับเยอะมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ตัว ตัว โชว์นี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองของทั้งทั้งโลกนี้เลยครับผมเพราะว่าเพลงที่เปิดเนี่ยก็เป็นเพลง Spaceman ที่เป็นเป็น perform ครั้งแรกด้วยครับผมในงานนี้ครับ
ย้อนกลับไปเราคิดวางคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างให้คอนเซ็ปต์ที่วงยังไงบ้าง
ตัวตัวคอนเซปต์นะครับผมคือทางเกาหลีเนี่ยคือคือบอกเลยว่าคือแล้วแต่เลยครับผมว่าอยากโชว์ยังไงบ้างแต่ด้วยความเพลง Spaceman เนี่ยเราตกลงกับฮอนว่าอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่มันมันมีความอวกาศมากๆเราอยากได้เป็นเป็น Spacey Love Song ครับผมก็เลยคิดว่าอ่างั้นเราทำโชว์ให้มันดูอวกาศดีกว่า แล้วก็เป็นการแบบถ่าย long take ทั้งอันเลยครับผมก็จะมีการใช้เขาเรียกว่าไอตัวฉากเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นดูเป็นเป็นคล้ายๆอยู่ต่างดาว แล้วก็จะมีไฟที่ยิงขึ้นมาด้วยครับผมเหมือนแบบเป็นเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะล่าสุดเห็นไลฟ์แบบขายของในเถาเป่าเนาะแล้วมีวิดีโอคอลคุยกับแฟนด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็บอกว่า คือคือดีใจครับผมแล้วก็ นานๆครั้งจะมีโอกาสได้เจอแฟนๆเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วยิ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยโอกาสที่ไปเจอตอนกับเขาตอนนี้เนี่ยยากมากๆครับผมก็เลยคิดว่าคงจะอีกสักปีหน้าคาดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ไปแฟนมีตอะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าพอได้วิดีโอคอลก็รู้สึกว่าเออเราเราเห็นความคิดถึงของแฟนๆต่างชาติแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปเจอเขามากๆเลยครับอยากจะขอบคุณที่คอย support ด้วยครับ
ค่ะแล้วพอ
แสดงว่ามีแสดงว่ามีฐานแฟนๆต่างชาติเพิ่มมากขึ้นเพราะเราได้ร่วมงานกับต่างประเทศมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
ใช่ครับผมก็ก็ต้องต้องต้องบอกว่าประทับใจแฟนๆมากๆจริงๆเพราะว่าอย่างตัวเพลง Spaceman ครับผมไอตัวชาร์ตที่ติดใน iTunes เนี่ยติดอันดับหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ประเทศได้ครับแล้วก็มีติดอันดับในประเทศอื่นๆอีกเกือบ
ค่ะ
สี่สิบ ประเทศครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าไอตัวเพลงนี้เนี่ยจะ สื่อ เขาเรียกว่าเป็นภาษาสากลที่ทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ครับผม
แต่ก็ขึ้น
อ่ะแล้ว Worldwide Worldwide Song ลำดับที่เจ็ดพูดถึง Worldwide Song ลำดับที่เจ็ดนะครับ
ครับผมโอ้ตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากๆจริงๆพอเราเห็นตัวอันดับที่ขึ้นมาแล้วว่าเราได้อันดับเท่าไหร่บ้างยังไงเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ คือคือดีใจแทนทั้งตัวเราเองทั้งแฟนๆที่คอย
อย่าง
support ทั้งทุกทีมงานทุกๆคนด้วยที่คอยช่วยเหลือเราทั้งฮอนด้วยแล้วก็ทีมงานตัวสตูดิโอเองด้วยครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนมาก
พี่มิวชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์ทวิตโลก
ๆของ
ชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์
อย่างล่าสุดโชว์เราก็ติดเทรนด์ทวิตโลกในหลายประเทศเรา
เทรนด์ทวิตโลก
ก็ยังยัง
เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายหรือว่ายังไงมะ
เกินความคาดหมายครับถ้าถามว่าชินไหมยังไม่ชินจริงๆครับผมทุกครั้งที่ขึ้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆเพราะรู้สึกว่าการที่ขึ้นเทรนด์ทวิตโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมากๆมันไม่ได้ง่ายเลยครับผมแต่มัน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 เป็นเพราะแฟนๆทุกๆคนช่วยเหลือกันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย
แต่ล่าสุดก็มีการร่วมงานกับอ่าศิลปินต่างประเทศเนาะที่เป็นสองหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าจะมีการปล่อยในช่วงนี้ด้วย
<laughs> ใช่ครับฮอนครับผม ครับผมน่ารักมากๆก็ตัวเพลง Spaceman เนี่ยครับผมก็ปล่อยปล่อยทางไอทาง iTunes Store ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตัว Music Video แล้วก็แพลตฟอร์มช่องทางอื่นๆที่ฟังออนไลน์ได้เนี่ยจะปล่อยวันที่ สิบเจ็ด นี้ครับผมทั้งทั้งเจมส์ทั้งแอนดี้น่ารักมากๆเลยตอนคุมอัดร้องทั้งสองคนก็ตั้งใจมากๆเราอัดกันทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเลยครับ เจ็ด ชั่วโมงจริงๆครับผมก็คืออยู่ในห้องอัดยาวทั้ง เจ็ด ชั่วโมงเลย
เสียดายไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้แบบอ่าเจอหน้ากันแล้วร่วมงานกันแบบเออ
โอ้ เสียดายมากครับพี่เพราะว่าแผนแผนจริงๆคือถ้าถ้าเราสามารถคือไม่ได้มีถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิดเนี่ยเขาจะให้เราบินไปอัดที่เมที่ที่อังกฤษครับผมแต่ว่าพอด้วยโควิดเนี่ยทำให้เราต้องอัดข้ามข้ามประเทศกันแล้วก็ส่งไป mix ที่นู่นอะไรเงี้ย
พอมันว้าวมาเรื่อยๆนี่มีโปรเจกต์ต่อไปมีคนต่อไปที่จะมาร่วมงานด้วยอีกไหมครับ
มีอีกค่อนข้างจะหลายคนเลยครับผม
กระซิบได้ยังครับมิว
<laughs> ก็เป็นเพลงสากลแล้วกันครับเป็นเพลงสากลแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าประมาณช่วงปลายปีคงได้ฟังอีกเพลงหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วฮอตขนาดนี้ค่าตัวจะแบบว่าอัปตรงอัปเดตไหมคะจะแบบพุ่งปรี๊ดไหมคะ
ใช่นะครับ
ว่าฮอตขนาดนี้ค่ะ worldwide ระดับโลกเนี้ยค่าตัวจะแบบมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าถ้าเรื่องเรื่องค่าตัวใช่ไหมถามผู้จัดการเลยครับ <laughs> ผู้จัดการเป็นคนตั้งผมไม่ได้ตั้งเอง ก็ก็คิดว่าอยู่อยู่ที่เรื่องการทำงานนะครับผมเรื่องอยู่ที่ scope งานว่าในในแต่ละ scope งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีศิลปินคนไหนที่อยากจะร่วมงานเป็นพิเศษอีกไหมคะที่เป็นแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับผมก็เป็น เอฟ ซี Ed Sheeran ครับเอาจริงๆอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากเลยตอนนี้ <laughs> คืออยากเพิ่งร่วมงานเลยอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากๆเลยตอนนี้
พี่มิวพี่มิวอยากช่วงนี้เขาเริ่มปลดล็อกเขาเริ่มจะบินไปต่างประเทศเราเรามีแผนมาแผนต่างประเทศเราเริ่มกลับมามาที่จะต้องบินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันเริ่มมีมา
อ๋อ คือคือคือตอนนี้แบบกำลังกำลังจะถ่ายซีรีส์ครับผมเลยเลยคิดว่าแผนที่บินไปทำงานต่างชาติเนี่ยคงประมาณช่วงปีหน้าเพราะว่ากะว่าอยากให้ซีรีส์ The Ocean Eye เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยก่อนครับแต่ว่าก็จะมีทีมต่างชาติที่เข้ามาช่วยทำงานด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะบินมาที่ไทยแล้วมาช่วยครับ
อ่ะแล้วแผนต่างประเทศที่เราจะต้องบินไปสมมติมีงานอย่างงาน meeting ที่มันเลื่อนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีมามันเริ่มกลับมามาเริ่มวางแผนอะไร
ครับผม เขาก็เริ่มกลับมาเช็คคิวของช่วงปีหน้าแล้วครับผมเพราะว่ามันมันมันก็ติดด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับผมก็ประมาณช่วงปีหน้าเราก็คาดว่าช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสไป ไปถ่ายซีรีส์หรือว่าหนังของต่างประเทศด้วย แต่อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ
ซีรีส์อันนี้ก็คือเบรกไว้ก่อนเลยยังไงครับพี่มิว
ซีรีส์ไหนครับ
ซีรีส์ที่เราทำอ่ะ
The Ocean Eye ใช่ไหมครับ
เดียวเชียนอ่ะ
คือตอนตอนนี้คือเหมือนเราโดนเลื่อนมาตั้งแต่ตอนเดือนเมษายนแล้วครับผม แล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าคงจะได้เปิดกล้องแล้ว เพราะว่าเหมือนเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยเริ่มคือสามารถถ่ายทำได้แล้วเกินห้าสิบคนเลย เร็วๆนี้มั้งใช่ไหมเร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะก็น่าจะได้ถ่ายแล้วครับ
อ่ะขออนุญาตถามกับล่าสุดที่มันมี วิเทรนเหมือนกันแบบ ผลงานเราไปเหมือนไปก๊อปของ ฝั่งเกาหลีอะไรแบบนั้นอยากจะชี้แจงไงบ้าง
อ๋อ อ๋อครับผมที่เรื่องเรื่องเทรนด์ทวิตใช่ไหมครับผมคือคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเราสัมภาษณ์ไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีครับผมแต่ว่าเหมือนมันมันกลับมาได้ไงผมก็ไม่ค่อยแน่แน่ก็ไม่ค่อยแน่จะแน่ใจเหมือนกันแต่เราคิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่ผ่านผ่านไปแล้วเลยไม่ได้สนใจมากครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราก็มัวแต่ตื่นเต้นกับไอตัวงานของเกาหลีอันล่าสุดอยู่ครับผมแล้วก็วางแผนเรื่องการปล่อย Spaceman ด้วยก็เอาจริงๆตอนเนี้ยยังแก้ เอ็ม วี ไม่เสร็จเลยครับผม <laughs> เอ็ม วี แก้มาห้ารอบแล้วครับทุกคนก็คาดว่าอยากจะทำให้ตัวผลงานเนี้ยมันเต็มที่สุดๆ ทั้งตัวเราเองทั้งตัวฮอนแล้วก็ตัวสตูดิโอด้วยก็ปล่อย สิบเจ็ด นี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
นะพอมันกลับมาเป็นเรื่องราวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่องานเราไหมครับ
ขอโทษไม่ค่อยได้ยินนะ
พอพอมันกลับมามีข่าวอีกครั้งมันกระทบต่อตัวเราไหมครับกับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าสำหรับเรื่องงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยครับ ก็รู้สึกว่าคืองานทุกอย่างก็ปกติมากๆแล้วก็เหมือนเหมือนพอจากกระแสของตัว Spaceman ที่ปล่อยไปแล้วติดอันดับแบบมันหลายประเทศอะไรเงี้ยครับผมตัวงานเพิ่มมากขึ้นด้วย ก็มีทั้งซีรีส์ทั้งหนังติดต่อเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆทั้งไทยและเทศบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับเหมือนที่แบบพูดทุกๆครั้งเลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่ากำลังใจแล้วก็ความรักที่ทุกคนคอย support ผมเนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือเราสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองเสมอเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้เจอทุกคนนะครับผม
ถามถึง plan หน่อยค่ะจะเจอแฟนคลับมี plan เจอแฟนคลับมีอยากจัดคอนเสิร์ตอยากพบปะบ้างไหมคะไม่ได้เจอนานแล้ว
โหยอย่าอย่าอย่าสิครับถ้าถ้าจัด festival ได้เมื่อไหร่หรือว่าจัดคอนเสิร์ตได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบไปเลยครับผมอยากไปร้องเพลงกับทุกคนมากๆเลยครับ
แสดงว่ามี plan ในหัวพี่มิวเหมือนกันว่าอยากจะอยากเจอแล้วตอนนี้
มีมีครับผมก็ก็น่าถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยน่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้าครับส่วน festival เนี่ยก็เหมือนแต่ละงานก็ยังเลื่อนอยู่เลย <laughs> ก็รอให้ รอรอไปเจอทุกคนอยู่ครับผมก็เห็นหลายๆคนก็ซื้อบัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่างานเลื่อนอยู่ก็ก็เอาก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนทั้งตัวงานด้วยทั้งตัวแฟนๆด้วยครับ
เห็นไหม
เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแมสให้ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับผม
ค่ะ